น้อยใจอะไรขนาดนี้ สงกรานต์โผล่คอมเมนต์กลางไอจีแมท เป็นคู่รักที่เปิดตัวปุ๊บก็โดนกระแสดราม่ามาโดยตลอดสำหรับคู่รักของไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์กับนางเอกสาวแมทภีรนีย์แม้จะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นกันบ่อยๆแต่ก็ยังคงโดนติดตามและเฝ้ามองคอยติดตามวิพากษ์วิจารณ์อย่างประจำแต่ทั้งคู่ก็ move on ใช้ชีวิตต่อหากมีเวลาก็หมั่นเติมความหวานให้กันไม่เคยห่างหายอย่างล่าสุดก็หยอดแซวกันกลางไอจีเมื่อสาวแมทได้โพสต์ภาพสวยๆนั่งชิลในร้านคาเฟ่พร้อมแคปชั่นสั้นๆร้านนี้ cute มากค่ะชอบงานนี้หวานใจสงกรานต์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าร้านผมไม่เห็นโปรโมทให้ขนาดนี้เลยซึ่งทำเอาแฟนคลับคู่นี้ก็ออกตัวเชียร์คอมเมนต์แซวกันสนั่นขณะเดียวกันก็ยังมีชาวเน็ตบางคนเข้ามาด่าทอเธออย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ